เฮ้ยใครรู้ทางนำ
นึงก็เดี๋ยวรอเงี้ยก่อนไงรอเงี้ยที่ไง
เนี่ยอยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยมันจะหล่นแล้วเฮ้ย
ไหน
มันจะหล่นแล้วเฮ้ย
มาคิวเดอะแม็กมาคี
ช่วยให้หล่นไวขึ้น
แม็กมาคิว
อะไรครับเนี่ย
เดี๋ยวผมวางนี่ไหมเดี๋ยวผมวางลาวาให้มันดันไป
เฮ้ยแม็กมาคิวเดอะแม็กมาครีม
แม็กมาคิวดับแม็กมาครีม
แม็กมาคิวดแม็กมาครีม
ไอเฮียเหมือนบูชายันอะไรสักอย่างอะ
ไม่มีบล็อกเลยวะ
ลัทธิอะไรวะเนี่ย
แม็กมาครีมดอกแม็กมาคิว
ฮะ
บ้าบอตัดออกสีเราอะไร
มาคิวดอทแม็กมึงก็รู้ว่ามีคนไม่ตัดฮัลโหลพลอยนี่มั้ย
กัดล่ะ
คนดูจะรับรู้ถึงความเร็ว
อะไรวะเนี่ย
แม็กมาคิว
นี่ไงเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
แม่งเหมือนตอนเปิดซีซั่นเป๊ะๆเลย
อะไรวะ
พี่เงี้
อะไรวะฮะ
ความยัง
ว่า
พร้อมแล้วพี่
แม็กมาคิวดแม็กมาครีมแม็กมาคิวดแม็กมาครีม
แม็กมาคิวดับแม็กมาคิว
แล้วก็พลิกรถเอาสลอกไอ้พวกนี้
พลิกรถ
ครับนิดเดียวนิดเดียวเชื่อผม
ที่เป็นระยะนี่ไม่ได้กลัว
หมายถึงน่ากลัวนิดเดียว
มันจะล่วง
อีกนิดเดียวตาย
ทางน่ากลัวแต่เราน่ารัก
ได้
คิดว่ามีชุด netherite แล้วเจ๋งอ่ะฮะ
เฮียแล้วกูมองไม่เห็นทางเลย
อะไรเนี่ย
อะไรเลย
โอ้ย
โอ้ย
อะไรต่อ วางบล็อกอะ
อะไรนะ
หมอมาผมเป็นบอดี้การ์ดเองผมเป็น
อะไรวิวนะ
วิว
ไปเลย
หมอบอกว่าวิวหลัง
อะไรวะเนี่ย
มีคนปิดท้ายแล้วว่ะ
ไว้
โดนสแปมเลย
โอ้ยมึงหยุดปิดบล็อกไอ้กูจะด่ามึงนะมึงไม่หยุดเนี่ย
ยังไม่ได้ด่าอีกเหรอว่ากูจะด่ามึงแล้วนะ
เขาเรียกซ้อมเขาเรียกซ้อม
อะไรวะ
เขาเรียกซ้อม
โอเคครับเราจะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมรอซื้อปีกเอาครับ
เฮ้ยผม
ใช่ครับรอซื้อปีกครับรอซื้อปีก
ผมขุด dripstone ไปใส่กรแป๊บ
เพราะว่าที่ผมมาเนี่ยก็ทั้งชีวิตผมแล้วครับตอนนี้ของในตัวเนี่ย
พร้อมนะครับทุกคนมายืนออกันแถวนี้ก็ได้
ไข่ dragon drop มังกรไข่ dragon drop มังกรไข่ dragon
ไข่ dragon drop มังกรคืออะไรวะ
อะไรมัน drop dragon drop มังกร
คุณซีโอครับคุณซีโอครับ
ครับผม
ผมเตรียมของชิ้นหนึ่งมาครับผม
คืออะไรครับ
เพื่อสำหรับการล่ามังกรในวันนี้
คืออะไรครับ
อะไร
ปลาย่าง
ฮะ
เฮ้ย
ฮะ
เอ้าไม่ใช่
เย็นเค
ดู
นี่ดูนี่ดูนี่
เฮ้ย
นี่ก็มี
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำไมมันนัดกันก่อนวะ
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ
ใครมันโยนแซลมอนมา
เซิร์ฟเวอร์นี้มีมา
สองไป
ไป
แล้วประเด็นคืออะไรแล้วประเด็นคืออะไรเดี๋ยวนะหยุดทุกคนแล้วประเด็นคือฝั่งนั้นนะเขาไปแล้วแล้วเราไม่ได้ยินด้วยว่าฝั่งนั้นเขาเกิดอะไรขึ้น
โดน
เอายังไป
เลย
เอายัง
โอ้
มาแล้ว
ไปเลย let's go
โอ้ย
เดี๋ยว
เก็บ
ตักเลยตักเลยโอ้
ทุกคน
มันถึงกระโดดเลย
ทุกคน คือมาแล้วไม่ได้เอาธนูมา
วางเป็นเอา
ของฟรีของฟรีของฟรีไป
เ
เงียบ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 
เราไม่ตีมังกรเราไม่ตี
ไหน
เฮ้ยเอาไปส่งต่อ ไปแล้ว
โอ้ยทำไมมันตีแรงจังวะ
มันไม่
Enderman ตีโคตรเร็วเอ้ยตีโคตรไวเลยไม่ตีโคตรแรงโอ้
ผมโดน Enderman ตีอ้าฮู
เดี๋ยว
ไหนคาตาอยู่ในคาตา
เขาใช้บล็อกเหล็กต่อเลยเหรอคุณดูเป็นนายทุนนะครับเนี่ย
คาตาอยู่ไหนวะ
รวย
โอ้โหสูงมากย้อยได้ปะยิงให้มันย้อยลงจะลง
ไม่ถึงย้อยไม่ถึง
ช่วยด้วย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมขึ้นไป
เลยนะลักกี้กี้
เฮ้ยหลังเข้าไล่ใครวะไล่ลักกี้เหรอ
ใช่
ไล่กี้
ระหว่างยิงโดนคาตากับยิงโดนไอ้นี่กินเต้าอันไหนจะโดนก่อนเฮ้ยเกือบโดนคาตาแล้วเมื่อกี้
เกือบโดนคาตาจริงจัง
ยิงเข้าไป
เอ้า
ยิงอยู่ไม่มีธนู
ตี
ระวังลอยระวังลอย
ระวังลอยนะไปแล้วกูหนีกัน
มันไม่ใช่ว่าตีข้างหน้าหรอวะ
มันตีข้างๆได้ไม่ใช่เหรออุ้ย
ตีข้างๆ
เก็บไปนี่ก่อนเก็บไปนี่ก่อนเก็บยาเก็บยา
เก็บมิ้นเก็บมิ้น
เก็บยาเก็บยา
เอ้ย
ตาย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 
โอ้โห ชิบหายแล้วทุกคนจังหวะนี้ก็เดินใหม่สิครับรออะไรเดินไปเดินยาวๆเดินแล้วเดินอีกเอาเดินเข้าไปเดินจนเบื่อโอ้ยโคตรน่าเบื่อถึงสักทีเวน ช่วยกูด้วย อะไรวะ
มีอะไรท่าด้วย
กูเพิ่งเดินมาตาย
เอาดอกมา
อุ้ย
โอ้ยไม่ได้ว่ะ
ถ้าไม่ห้ามไว้นี่
เวล
ลักกี้น่าจะมาไม่ทัน
เอาเวลก็ได้วะ
อากี้เอาไม่ได้แล้วนี่หว่า
เอาเวลก็ได้วะ
เอา
มีอะไรนะ
อ้าว
ไอ blaze powder
ไม่
powder มันใช้ blaze powder
ตรงไหนวะ
กูจะบอกว่า
กูก็โดน
กูจะบอกว่าทางที่ดีทางที่ดีอย่าตายทุกคนนี่เหี้ยกูเหงามากเลยกว่าจะเดินมาถึงเนี่ยเหงามากเหงาจริงๆกว่ากูจะเดินมาถึงขอร้องอย่าตาย
หลังกล่อง
โอ้อีไลต้าใครเนี่ย
เฮ้ยเริ่มลงเริ่มลงเริ่มลงมังกรลงมังกรลง
ดูดีดูดี
เลต้าปอปอปะ
ใช่
มังกรประทับที่มังกรประทับที่มังกรประทับที่
มึงดิฟอะไรนักหนาวมังกรเนี่ย
ฝั่งนู้นเขาเป็นไงบ้างวะเนี่ย
เขาน่าจะนั่ง
ยังไม่มีใครตายใช่ไหม
ไอแวน
ถ้ามีก็จะเห็นเฟลเอา
แอดวานเมนฟรีดีเอ็นนี่คือเราต้องเป็นคนค่ายด้วยดากอนแบบนัดสุดท้ายใช่ครับเดินใหม่สิรออะไร
พี่พลอยอ่ะพี่พลอยอยู่ไหน
ฮะพี่ไม่ได้ไปไหนเลยพี่กำลังจะ
อยู่ในเกโดอยู่แบบ
มาตรงไอ้นี่
เฮ้ยไปด้วยดิไปฟุกไปเถอะไปหาไอ้กันมีใครจะไปทัวร์ฟุกเน็ตฟุกไหมครับ
ทัวร์เน็ตฟุก
อีกแล้วเหรอ
ใครมีไม่มีใครมีถังน้ำไว้
ไป portal นี้เหรอไม่ไป portal อื่น
หาวิดีโอไม่เจอ
ไม่ portal นี้ผมยังไม่ได้ไปผมเพิ่งมาทำทางไว้เมื่อกี้เลย
เก็บ
กูยังไม่ได้มองหน้ามึงเลยหาเรื่องกูอีกแล้วอีเวน
เงียบ
ทางไหนมีไอ้เกาะข้างหน้าเกาะใหญ่น่าจะมี
หืม
แต่มันห่างมากเลยนะ
ต่อกี่ปีถึงครับ
มันไกลจังวะอันนี้อย่าปานะเว้ยไม่ถึงแน่นอน
ถึง
มันโอ้เดี๋ยวเหมือนไอ้ฟ้าในห้ามตาย
ถึงพื้นเนี่ย
ดิ่งไปเลยไกลจังวะ
มันมีโอกาสถึงนะแต่แบบอย่าเลยต่อเถอะ
อย่าเลยมันจะถึงกระเป๋าโอ้มันยาวนานจังวะ
มันอยู่ข้างมันอยู่แค่เนี้ยหมอ
จะถึงแล้วจะถึงแล้ว
ถึงแล้ว
โอ้ย
ไม่
คือโอ้ยปิดรูดิ
โคตรน่ากลัวเลย
มินิแคคตัสฟุต
คอรัสฟุตไม่ใช่
คอรัสฟุตเฮียติดแคคตัสฟุต
แคคตัสฟุต
โอ้ย
กูไม่น่าเรียกชื่อแรกเลยเฮียลืมเลยดิแล้วประเด็นคือให้พาครัวนะแล้วประเด็นคือแม่งติดหัว
เฮ้ยชิบหายแล้ว
ไปเลยแล้ว
กำลังจะโดนยิงกำลังจะโดนยิงน่าโอ้โหโดนยิงนะใช่แล้วกูจะตายเพราะโดนยิงเนี่ยแหละกูเยอะมากลักกี้
เขามีทริคอยู่
ลักกี้ชิบหายชิบหายกูตายกูตาย
อย่าตายอย่าตาย
กูจะตายจริงๆ
แล้วก็วางบล็อกดิหมอวางบล็อกบนหัวมันจะไม่ตาย
ไม่กูโยนมันยิงตายแหละไม่หล่นตายหรอก
มันยิงแรงนะ
อุ้ยแรงแรงจริงแรงจริงแรงมากแรงมาก
ทำไมมันเยอะจังวะ
ครับเกือบตายแล้วครับโผล่หน้าออกมาโผล่หน้าออกมาโอ้ยโอ้โหมันสะท้อนธนูเข้าหน้าเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่
โอ้ยมันเยอะจังอ่ะ
อุ้ยทำไมมันเยอะจังอ่ะ
เยอะเยอะจริง
อุ้ยตรงนี้มีเรือเจอเรือแล้วโอ้โหกูตายแน่นอนสภาพเนี้ย
ดูตายแล้ว
เฮ้ยมันเยอะมากเลย
F F เอ้ยเดี๋ยวครับของใส่โชว์กระเชียวให้
มันเยอะมากเลยอะดูดิเยอะแบบ
กูลอยแล้ว
ไอ้เหี้ยเยอะเกินไป
กูลอยอีกแล้วเรียบร้อย
เอือไม่นะ
ผมไม่อยากจะพูดคำนี้นะแต่เดินใหม่อีกรอบ
เล่น Minecraft มากูไม่เคยเหนื่อยขนาดนี้เลย
โอ้โหคนละเรื่องกัน
เดี๋ยวมันใหญ่มากเลยอ่ะดูดิเชี่ย
โอ้โหทำไมปราสาทมันใหญ่ขนาด
โอ้โหรอรับอยู่ตรงนู้น <laughs> กูตายแล้วต่อขึ้นไปบนนู้นเลยได้ปะเฮ้ยมันไม่สูงต่อได้
เมื่อกี้ผมก็
ต่อได้ไม่สูงต่อได้
แต่ระวังมันยิงกลางอากาศ
เออ
นั่นดิไอวางน้ำหน่อยได้ป่ะจะได้ทำน้ำ infinity ได้ท่วมๆเลยหมอเอาไปวางน้ำตรงนี้หน่อยได้ไหมครับจะได้ทำน้ำ infinity
ระวังให้ระวังให้
มันยิงกูละมันยิงกูละ
ตรงนี้ตกจะได้ไม่ตายเดี๋ยวถมน้ำให้
ยิงกูละ
เฮ้ย
ชิบหาย
ไอ้
แม่มีน้ำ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 
โอเคอ๋อรอดไปถมน้ำก่อนถมน้ำก่อนอย่าพึ่งถมน้ำไม่ท่วมก่อนเอาไว้เซว่าตรงนี้รอด
เอาแล้วไงเข้าไปจะเกิด
มันเริ่มหายไปแล้วไงก็เลยแหละ
เอาแล้ววะ
เย่ถึงแล้ว
เอาไงดีวะไม่น่าเข้ามาข้างในเลยรู้แล้วว่าทำไมไปทางลัด
ทำไมมันมีปีก drop 2อันวะคือตอนนี้ผมมาได้ปีกมา2อันเพราะว่าอีกอันหนึ่งอ่ะมันอยู่ใน item frame เว้ยแล้วอีกอันหนึ่งอ่ะมันก็ drop อยู่ใช่ drop อยู่บนพื้นเลยเจออันที่มัน drop อยู่บนพื้นเลยอ่ะงงคือถ้าสมมติว่าเราอยู่ในน้ำก็คือมันเราจะไม่โดนเอฟเฟกต์นี่ใช่ไหม
โดนแต่ว่ามันจะเราว่ายน้ำลงมาได้ว่ายน้ำหนีมาได้
ผมทำวิธีที่ safe ที่สุดก็คือ ผมเอา shulker box ที่มีของดีๆวางไว้บนเรือเลยอย่างน้อยตายก็อยู่นี่
กาย
ว่ายน้ำยากบอก
โอ้ยแหลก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 เฮียเฮียเฮีย
แล้วกูจะขึ้นเพื่อ
ไม่หมอขึ้นไปก็ได้ผมลงมาเอาน้ำไม่เฉย ถมน้ำบนนั้นเลยอย่างน้อยตกมาก็ safe อะ
ลูกขนุนลูกขนุน
สัตว์เลย
เรือถมน้ำเลยถมน้ำ
โคตรเยอะ
ชิบหาย
ไส้ถมน้ำแม่งเลย
รอไป
ไม่ฆ่าตรงนั้น
รอเปิดกัน แหม ลงวอยไม่นานแล้วนะไม่เหลือ น้ำมันไหลลงไปวอย
จะว่าไปเรืออยู่ไหนวะหาเรือ
ทางหัวเรือทางหัวเรือ
เรืออยู่ไหน
ฮะนู่นไง
ตอนนี้น้ำมันคุมกูอยากกับอยู่ในโอเชียนเนี่ย
นั่นไง
โอเคเดี๋ยวผมกลับไปเอาของที่เรือกันยังไงต้องเดินไปอยู่แล้วนี่โดดได้เลยปะโดดได้เลยนี่
โดดซีซัว
แต่โดดซีซัวนะ
มันมีตรงที่
มันมีตรงที่ไม่ได้มีน้ำแต่โดดซีซัว ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ Enderman มองแบบมึงว่ายน้ำใน The End เหรอ
อยากว่ายมั่งจังเลย Enderman บอก
Enderman ก็จะแบบเอ้ยอะไรวะเนี่ย ใครย่อยเหล็กวะเนี่ย
รู้สึกพอใจเชื่อ NCG อันนี้ ไอพอใจมากๆเลย
เฮ้ยตอนตายยังเป็นเกาะเหล็กอยู่เลยทำไมพอ
กลับมาจุดเป็ดเฮ้ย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 ฟื้นฟู
แต่ตอนลักกี้ตายไม่เจอจริง
โอ้ตายแบบตลกมากตายสามรอบเว้ยครั้งนี้โชคดีว่ะเขาเรียกว่าของพร้อมแล้วของฟู เฮ้ยกูเราต้องถมไม่สุดดิเราต้องถมไม่สุดดิมาขนาดนี้แล้วหมอดูดิ
นี่ยังไม่สุดอีก
เดี๋ยวได้กลับตัวเปล่าอีกรอบ
เออ
ลำไยมาไอสัตว์ถมต่อ รำคาญมึงฆ่ากูตายแล้วใช่ไหมอีเวน
วันละ
ไอตัวนี้มาไล่ใครวะเนี่ยมันยืนแช่น้ำอยู่ด้วย
มา มึงอะไรอะไรตบกูเหรอตบกูเหรอวาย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 เอาจริงๆมาผมจะบอกว่าผมไม่ต้องคราฟชุดที่เตรียมไว้ก็ได้นะกูมานี่ผมได้ครบทุกอย่างเลย
เปล่า
เหลือแต่ไอ้เนี่ยไอ้ที่มันเป็น shovel ติด cost of finishing ฮะ เอาเฮ้ยเฮ้ยไอ้กาย
อะไรอะไรอะไร
หมวก
ไหลไปตามน้ำ
น้ำมันอยู่แค่นี้โอ้ยแต่มุมนี้สวยว่ะเฮ้ยมายืนด้วยกันหน่อยดิมายืนด้วยกันหน่อยดิ เฮ้ยมายืนด้วยกันหน่อยดิ
หันหน้า
ไอ้แมนแม่งน่ากลัวว่ะจะโดนซัดป่ะวะมายืนด้วยดิ
กายมา
หันลงหันลงก็ได้อะเก็บโล่อันนี้เฮียเกะกะ
เก็บเฮ้ย
ชิบหาย
โอ้โห
ไม่หาแล้วไม่หาแล้ว
หันลงหันลง
ลาดน้ำด่วนลาดน้ำด่วน
เวนไอสัตว์หาเรื่องนายฟินิตี้ไปเวน ไม่ได้อุตส่าห์ของฟูแล้วกูจะกลับอย่างนี้ไม่ได้ กลับ เดี๋ยวได้มันขึ้นวันโคตรร้อนๆนี่
โอ้เลยกูเดินดีกว่า
โอเคพี่ฟุกถึงกูก็ถึง
เฮ้ยเฮ้ยมาไล่ใครวะเอา
ไล่ใครอ่ะไล่ใคร
ไอ้เจ้าไม้ไอ้เหี้ยไล่
อ๋อ Endermite โอเคโอ้ย ใจหายหมดเชี่ย
ได้ shulker shell
แลกกับแมวมีเปล่า
ไป
ไม่มี
และเราก็เดินทางกลับบ้านโดยสวัสดิภาพครับผม ถึงแม้จะตายไปถึง3รอบก็เหอะนะ เลยซื้อเลยอยู่ไหน
อยู่บ้านมาที่บ้านมาที่บ้านให้เลือกเองเลยโอ้โห
โอ้ยบ้านในทางไหนวะ
ให้เลือกเลย ขาไปคนนึง
ไหนวะ เอ้า
ป่านะครับหมอ
อ๋อมันเกิดตรงนี้อยู่แล้วเหรออ๋อโอเค
แล้วถูกแล้วพายเรือมา
แล้วก็ต้องพายเรือมาโห service ดีจังเลย
มึงลบของออกวันไหนเฮ้ย
สวัสดีครับ
มาครับมาครับรถล้างสต็อกครับผม
รถล้างสต็อกไว้ ไหน
ครับ mending ใช่ไหม
ใช่
หนึ่งเม็ดเท่านั้นแถมด้วยดูด้วยแถมเลย
เย็ดเค เย็ดเคเหี้ยคุณภาพเอาไปเลยโอ้
เอาไปเลย เนี่ยแล้วก็ให้อีกเล่มหนึ่งครับหยิบไปเลยครับ
เฮ้ย ใจดีจังครับเนี่ยโอ้คุณนี่มันกลุ่มนายทุนที่แท้จริง ก็ดีมากเลยนะถ้าคุณมีโปรซื้อ1แถม10
โอ้โหไม่ต้องทำเหี้ยกันแล้ว
ก็สำหรับ iSMP ครับผมใน part นี้ก็คงมีเพียงเท่านี้ครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนะผมอย่าลืมกด Subscribe เพื่อที่จะได้ไม่พลาด iSMP และคลิปใหม่จากผมครับผม และใน part หน้าเราจะมาดูกันครับว่า part หน้านั้นจะสนุกและฮาขนาดไหนโปรดติดตามด้วยใน iSMP ใน episode ถัดไปครับสำหรับวันนี้ผมลักกี้ขอลาเพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ bye